สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจูนและร้านไลออนคาร์กันอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับรีวิวรถสวย by จูนไลออนคาร์กันอีกแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ จูนจะพามาชมนะคะรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ ที่บอกเลยว่าอเนกประสงค์มากๆเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัวแต่งพิเศษจากโรงงานนะคะ ฟังก์ชันออปชันชุดแต่งน่าสนใจมากนะคะ กับราคาค่าตัววันนี้บอกเลยว่าถูกที่สุดในตลาดแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับเลขไมล์แค่ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ผ่อนสบายมากเลย ก่อนอื่นนะคะ ไปชมพรีวิวภายนอกภายในตัวรถกันก่อนเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Mitsubishi X-Pander นะคะ หนึ่งจุดห้า จี ที เป็นตัว Special Edition ปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ มาในปี สองพันยี่สิบสอง กันเลยนะคะ ราคาค่าตัววันนี้นะคะ เอาไปเลยเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ จะผ่อนอยู่โดยประมาณ เก้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ รายได้ สองหมื่น กว่านะ ก็สามารถมาออกรถคันนี้ได้เลยแบบสบายๆนะคะ ใครที่ยังไม่เคยชมว่าคันนี้นะคะ จะมีฟังก์ชันชุดแต่งอะไรที่น่าสนใจบ้าง เข้ามาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ คันนี้นะคะจะได้ตัวรถสีดำนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ เป็นตัวแต่งพิเศษนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ ที่มีการดีไซน์ใหม่นะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับนะคะ ตัวอักษรนูนนะคะคำว่า Xpander นะคะ อันนี้สเปคเดิมจากโรงงานเลยนะคะ นี่เลยค่ะ หล่อเท่ดุดันมากๆเลยนะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ ไฟหรี่นะคะเป็นแบบ แอล อี ดี สวยมากเลยค่ะ คันนี้นะคะ ใครที่หาใช้งานจูนบอกเลยว่าสวยมาก เป็นรถบ้านโครงสร้างเดิมด้วยนะคะ และสำหรับล้อแม็กคันนี้กันบ้างนะคะ จะได้แม็กนะคะ เป็นสีดำเงา ชุดแต่งจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ มากันด้วยขอบ สิบหก กันเลย และในส่วนของซุ้มล้อเบ้าโช้คนะคะ คันนี้บอกเลยว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ โครงสร้างรับประกันได้เลยนะคะ และคันนี้นะคะเป็นตัวแต่งพิเศษนะคะ ใครหาสีดำชุดแต่งสีดำนะคะ บอกเลยว่าไม่ควรพลาด เพราะนะคะ ราคาห่างจากป้ายแดงไปแล้วเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับด้านข้างนะคะนี่เลยค่ะ จะมีปุ่ม Smart Engine Keyless นะคะ กุญแจนะคะอยู่ในระยะ สามารถปลดล็อกรถนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะคิ้วกันศาสตร์นะคะ ติดมาให้เรียบร้อยแล้วทั้ง สี่ บานนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ และสำหรับด้านท้ายคันนี้นะคะ ก็ดีไซน์สวยค่ะ ไฟนะคะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟเบรกดวงที่ สาม นะคะ กล้องถอยมีมาให้ครบเลยอ่ะเดี๋ยวจูนเปิดให้ชมด้านท้าย สำหรับด้านท้ายคันนี้นะคะ เริ่มมาจากโครงสร้างกันก่อนเลยค่ะ โครงสร้างนะคะ เราจะให้ดูแบบละเอียดเลยทุกซอกทุกมุมนะนี่เลยค่ะน็อตนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับเลยค่ะ โครงสร้างเดิมๆ รับประกันได้เลยว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ มีวัดเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะคะ และสำหรับภายในนะคะจะคุมโทนนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะเจ็ดที่นั่ง เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่อเนกประสงค์มากๆนะคะ เบาะนะคะ แถวสุดท้ายนะคะ แถวที่สามไม่ได้ใช้งานนะคะ สามารถดึงนะคะ พับเรียบแบบนี้ได้เลยค่ะ พับง่ายนะคะ เบาสบาย ก็จะมีพื้นที่นะคะ วางของวางสัมภาระได้เยอะมากๆเลย หรือใครนะคะต้องการนะคะ กล่องใส่ของนี่ก็มีให้ด้วยนะคะ สามารถใส่รองเท้านะคะ ใส่ของนะคะอเนกประสงค์มากๆเลยสำหรับคันนี้ แต่นะคะ ถ้าลูกค้าบอกอยากไปเยอะๆนะคะ ก็สามารถดึงเชือกนะคะ ขึ้นมาแบบนี้ได้เลย ก็จะมีนะคะที่นั่งเพิ่มนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ เป็นรถเจ็ด ที่นั่งเป็นรถบ้านที่อเนกประสงค์ราคาถูกนะคะ ราคาสบายด้วย และคันนี้นะคะ เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น โอ้โห จุนบอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆ ได้รถปีใหม่นะคะ สภาพใหม่และยังได้ไมล์น้อยด้วยอ่ะถัดมากันบ้างค่ะ นี่เลยเราให้ดูรอบๆตัวรถนะ คันนี้สีดำชุดแต่งดำล้อแม็กดำนะคะ อันนี้สเปคเดิมจากโรงงานเลยนะอ่ะเดี๋ยวจูนสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ชมกันบ้างนะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นระบบปุ่ม push start เหยียบเบรกกดปุ่ม อ่าง่ายๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขาจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นี่นี่ให้ดูตั้งแต่นี้เลยค่ะ เบาะนะคะนะเบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลย อันนี้เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะคะ ทั้งหมดนะเจ็ดตัวนะ เป็นสีดำทั้งหมดเลย เบาะทุกตัวนะคะ ยังแน่นยังตึงแบบนี้เลยค่ะอ่าคันนี้นะคะ ใครที่หาอยู่แบบผ่อนสบายนะคะ ราคาถูกๆไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับคอนโซลตรงกลางนะคะ ก็ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยค่ะ สภาพดีมากๆนี่และในส่วนของหน้าจอนะคะ เดิมนะคะ ถ้าเป็นตัว จี ที เนี่ยนะคะ เขาจะได้หน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว แต่คันนี้นะคะ เป็นตัวพิเศษนะคะ Special Edition นะคะ จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด เก้า นิ้วกันเลยค่ะ สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี นะคะ เชื่อมต่อ Bluetooth ได้ทั้งหมดเลยนะ และสำหรับแอร์นะคะ Xpander เย็นเจี๊ยบนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องแอร์เลยนะคะ และคันนี้นะคะยังได้ระบบ Wireless Charger ด้วย เกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้สี่ speed นะคะ นี่ให้แบบนี้เลย และสำหรับคันนี้นะคะเรายังมีนะคะผลตรวจนะคะจาก One Two Car Inspection มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะตรวจโครงสร้างนะคะทุกอย่างสำหรับรถคันนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าออนไลน์นะคะได้ชมนะคะ ได้เห็นเลยว่ารถที่ร้านเรานะคะ คัดสรรมาอย่างดีนะคะ นี่คันนี้ก็รับประกันได้เลยว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถบ้านนะคะ คู่มือการใช้งานรถนะคะ นี่เดี๋ยวจูนเปิดให้ชม คันนี้นะคะ คู่มือกับเอ่อ book service ของเขาอ่ะก็คืออยู่ในเล่มเดียวกัน ซึ่งคันนี้นะคะ คู่มือการใช้งานครบเลย แล้วก็ประวัติเข้าศูนย์นะคะ เข้าศูนย์ตลอดด้วยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ ก็ มีในส่วนของประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งนะคะ เหลืออยู่นะคะ ลูกค้าที่ซื้อสดสามารถใช้ได้นะคะ แต่ลูกค้านะคะที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ ไม่สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่านะคะต้องทำประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งผ่านไฟแนนซ์หนึ่งปีนะคะ อันนี้เป็นภาคบังคับเลยก็ว่าได้นะ อ่าให้ดูเลขไมล์กันบ้างค่ะ คันนี้นะคะ เลขไมล์ใช้น้อยมากๆค่ะ เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รถบ้านมือเดียวเข้าศูนย์และยังได้ไมล์น้อยด้วย ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยหนัง multifunction ด้านซ้ายมือนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ วางสายนะคะ สั่งการจากปากได้ด้วยอ่ามีแอร์แบ็กและยังมีระบบช่วยในการขับขี่ cruise control มาให้หมดแล้ว คันนี้นะคะ จะเป็นระบบปุ่ม push start ด้วย โอ้โห พร้อมใช้มากๆเลย จูนพาไปชมในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างค่ะ อยากจะโชว์มากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ ตอนหลังนะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่สามารถใช้งานได้จริงๆเลยนะคะ เบาะแถวสองนะคะ ใหม่กริบแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีขาดไม่มีเย็บ แถวสามนะคะ ก็ดีเยี่ยมเช่นเดียวกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ สภาพใหม่มากๆนะคะ คันนี้เขาเป็นตัวแต่งพิเศษนะคะ ภายในน่ะจะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ตกแต่งวัสดุนะคะอย่างดีแน่นอนเลยแบบนี้เลย ถามว่าร้อนไหมสำหรับตอนหลังนะคะ กลัวร้อนบอกเลยว่าไม่มีปัญหา เพราะว่านี่เลยเขามีแอร์ราวมาให้สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะคะ มาให้สี่ช่องเลย เย็นเจี๊ยบแน่นอนนะคะ ใครที่หาอยู่ต้องรีบต้องไวไม่ควรพลาดนะคะ แล้วเดี๋ยวจูนจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างไปกันเลยอ่า คันนี้นะคะ สีดำนะคะ สวยเท่ดุดันมากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะอ่า เดี๋ยวให้พี่ก้องตามมาเลยครับ อ่าเราให้ดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้ากันก่อนนะคะ โครงสร้างด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ เครื่องนะคะไม่มีสั่นไม่มีโยกนะน็อตไม่มีขันไม่มีขยับรูกลมๆนะคะ สวยๆแบบนี้เลย แผ่นฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนยังอยู่ในสภาพที่ใหม่และดีเยี่ยมนะคะ ตัวเครื่องยนต์นะคะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ห หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ สามารถใช้งานได้จริงๆ ไปทั้งคนไปทั้งของนะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ กับคันนี้นะคะ เป็นตัวแต่งพิเศษนะคะ มาพร้อมกับราคาที่สุดพิเศษนะคะ คันนี้ทางร้านเราเสนอขายเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ ร้านเราฟรีแวตฟรีค่าโอนให้นะคะ ซื้อจัดไฟแนนซ์ เครดิตดีจะผ่อนอยู่โดยประมาณ เก้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ และของแถมร้านเราบอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอน ซื้อคันนี้ไปนะคะ สบายใจได้เลยนะคะ เพราะว่าทางร้านเราจะมีรับประกันในส่วนของเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีหรือว่า สองหมื่น กิโลอ่าเป็นไงคะพี่ๆคะซื้อคันนี้สบายใจได้รถสวยนะคะ ได้ทั้งประกันเครื่องเกียร์นะคะ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เห็นคลิปนี้ไม่สะดวกมาไม่เป็นไรเลยค่ะ ทางร้านนะคะจะมีบริการนะคะจัดส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านหรือที่ทำงานกันเลยนะพอผลไฟแนนซ์อนุมัติแล้วยังไม่สะดวกมารับรถนะคะ เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะคะ ซื้อออนไลน์นะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ เพียงแค่พี่ๆเปิดใจนะคะ สนใจอยากจะวิดีโอคอลดูรถนะคะ ดูบรรยากาศเต็นท์ก็ได้เช่นเดียวกัน บอกเลยว่าง่าย ๆนะคะ หรือพี่ๆท่านใดที่เห็นคลิปนี้นะคะ อยากจะเดินทางเข้ามาดูรถจริงที่หน้าร้านก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่า Lion Car รถมือสองเป็นภาษาไทยนะ ปักหมุดไว้ที่ตรงนี้แล้ว หาง่ายมากๆเลยค่ะ ร้านเรานะคะตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางบัวทองนะ อยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตไม่ไกล ใครมาไม่ถูกนะคะ สามารถยกหูนะคะ สอบถามได้เลย วันนี้นะคะ จูนพามาชมนะคะ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ เป็นตัวแต่งพิเศษจากโรงงานนะคะ สวยมาก ตัวรถสีดำกระจังหน้าสีดำล้อแม็กสีดำภายในคุมโทนสีดำหายากมาก มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ ที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto มีระบบ Wireless Charger นะคะ และยังเป็นเครื่องยนต์เบนซินด้วยนะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆ ราคาถูกนะคะ ผ่อนสบายนะคะ ได้รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งที่สามารถใช้ได้จริงๆ ไม่ควรพลาดกับคันนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะ จูนพามาชมคันนี้เรียบร้อยแล้ว รบกวนพี่ๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆนะคะ มาอัปเดตกันแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้จูนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ